สวัสดีค่ะ มื้อนี้ห่อข้าวต้มเด้อ มื้อนี้ห่อข้าวต้ม เบิ่งเด้อ ไทเมืองนอกห่อข้าวต้ม ใบตองก็บ่มี ใส่อันนี้ละห่อเอา เบิ่งเด้อ มันสิออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาจั่งใด เบิ่งวิธีห่อข้าวต้ม อยู่เมืองนอกบ่ได้หาซื้อกินได้ง่ายๆ คือเมืองไทยเด้อ ใบตองก็บ่ใช่ว่าสิมีได้ดังใจ เบิ่งแหน่ ห่อออกมาแล้วหน้าตาข้าวต้ม เบิ่งผู้เขามัดแล้ว กุปุกีปี พุ้น เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ บักถั่วเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เดี๋ยวเหลือจักหน่อยหนึ่งก็สิเอาอันนี้ผสมเข้าไปเด้บัดทีนี้ ก็สิเป็นคนละรสคนละรูปแบบอีก ห่อนี่อีกจักหน่อยเกิน ลืมไปถ่ายเอาตอนที่เขาผัดข้าวเนาะ ลืมข้าว ไปผัด ผัดก่อน ใส่บักถั่ว บักถั่วก็ต้ม ต้มซะก่อน ก็เฮ็ดคือกันล่ะกับอยู่เมืองไทยก็ได้ เพียงแต่ว่ามันบ่มีใบตอง ใบตองห่อ ใส่กระดาษห่อ เบิ่งเด้อ บัดทีนี้ สุกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งตอนสุกอีกเด้อ ตอนนี้ก็เบิ่งตอนห่อก่อน ทรงคือบ่ อยู่เมืองไทยคันว่าอยากก็ได้หากิน ซื้อกินคราวเดียวก็ได้กิน ย่างออกไปโกยก้ายก็ได้กินโลด อันใดก็ได้ อยู่เมืองนอกว่าซั่น คันบ่เฮ็ดกินเองก็บ่ได้กินได้ มา บ่แม่นว่ามาสำบายเด้อ อยู่ทุกข์อยู่ยากอยู่เด้อ มันดีอยู่หม่องแต่ว่าหาเงินง่ายนี่ล่ะ ยามอยากกินนั่นอยากกินนี่ก็คิดฮอดบ้านเฮานี่จ้ะ พับกระดาษก็บ่แม่นว่าสิพับง่ายๆ คือพับใบตองเด้อ ทรงคือบ่ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดซุอย่างซุแนว อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกิน เฮ็ดบ่เป็นก็พู้นแหล้ว เสิร์ชในยูทูบซั้นตั่ว ถามกูเกิล กูเกิลบอกหมดเดี๋ยวนี้ กูเกิลไม่เคยปิด อันนี้ข้าวต้มผัดนะคะ ไม่ใช่ข้าวต้ม มันข้าวต้มมัดบ่ เขาเอิ้นอิหยัง นี่เขาเอิ้นข้าวต้มผัด เพราะว่าเราต้องเอาไปผัดก่อน ผัดแล้วเราก็เอาไปนึ่ง บ่คือข้าวต้มมัด คันข้าวต้มมัดต้องเอาไปต้ม แม่นบ่ อันนี้กระดาษ เฮาต้ม เฮาเฮ็ดข้าวต้มมัดบ่ได้ มันสิเปื่อย กระดาษสิเปื่อย เฮ็ดได้อย่างเดียวคือข้าวต้มผัด อ่ะ โอ้ย เอาเถอะตัว อย่าสิเฮ็ดคลิปยาวหลาย อยากอายเขาเจ้า